อืมนี่ครับจิ้นสันคอครับโอ้จิ้นสันคอเป็นก้อนกรุบๆเลยครับเหมาะขนาดครับผักกาดขาว โอ้โอ้ โอ้
เนี่ยนะ
นะ
ตั้ง
<coughs> สีเอาจุ่มไปเลิกเริ่มไปครับ สันคอสันคอดอก สีใสนะครับสวยชมพูงามนะครับ เดี๋ยวเปิดๆดูกัน งามขนาดไหนนะครับจีนนะครับวันนี้นะ ดอกโอ้ชมพูหม้อครับท่านผู้ชม จัดว่าสดมากครับ
โอ้ สุดหน่อยค่ะ
จิ้นดิบยังกินเนาะ แหม ท่านผู้ชมแกว่งก็ได้อยู่นะครับมันดอกอุ้ยมันถึงสีสวยแต๊ะเลยนะครับ งามงามพอละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับมาใน อี พี ที่สองของการฉลอง Subscribe หนึ่งพัน Subscribe นะครับวันนี้จัดเมนู ชาบู สันคอแบบสดๆเลยนะครับนี่นี่คือจิ้นสันคอนะครับเพื่อนๆแบบสดๆหมายความว่าไดผมจะ ซอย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 แล้วก็จุ่มเลยครับกินเลยครับว่ารสชาติของสันคอแบบสดๆเนี่ยมันจะนุ่มกอกินอร่อยกอนะครับต่างจากการมักกอนะครับ เอาละครับวันนี้ปีนันเกิมก็โอ้ยลืมบอกไปนะครับว่าของกินล้ำอยู่ตีคนมากนะครับท่านผู้ชมมักอันใดกินอันนั้นนะครับมาถึงล้ำล้ำขนาดครับก็ปีนันเกิมจะมาจัดเมนูนี้ครับเพื่อเฉลิมฉลองเป็น อี พี ที่สองนะครับสำหรับการตีตอบแทนเปื่อนๆนะครับที่กดช่วยกันกด Subscribe นะครับ คือกับเฮือนมงคล Channel นะครับในรายการอยู่ดีกินหวานได้ หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับทำมาตั้งห้าเดือนเข้าเดือนที่หกแล้วครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ถามมาว่าเนี่ยยังไงนะครับสำหรับห้าเดือนหกเดือนให้ได้ หนึ่งพัน Subscribe เนาะเพราะเห็นหลายๆคนทำมาเป็นปีก็ยังไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับก็เดี๋ยวถ้าหลังจากเซตภารกิจในการเฉลิมฉลอง Subscribe นะครับตอนนี้เหลือแฮมสอง อี พี นะครับท่านผู้ชม แฮม อี พี หนึ่งก็คือวิ่งขึ้นจอมแว่เนาะแล้วก็เขาจะมาเนี่ยลาบอีสานนะครับเพื่อเป็นลาบ <laughs> นะครับคนเมืองเขาจะเป็นลาบเนาะแต่เขาไปยังเนี่ยลาบเมืองแต่นะครับช่วงนี้หมูเป็นโรคหมูเป็นโรค <laughs> นะครับ
กินซุปกินซุป
อ่าต้องกินซุปครับแล้วก็แฮม อี พี หนึ่งครับ อี พี ดี ซี เฉลิมฉลอง หนึ่งพัน Subscribe นะครับเขาจะไปตั้งแคมป์นะครับตอนนี้เขาได้สถานที่ตั้งแคมป์แล้วครับนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำแม่ปื้ มนะครับ ตีแม่ใจนั่นเองนะครับ เขาจะไปเฉลิมฉลองในการ Subscribe หนึ่งพัน sub หนึ่งพัน Subscribe ตีอ่างเก็บน้ำแม่ปืมนะครับ ก็เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะจะไป ผาตั้งภูชีฟ้าก็อันตรายอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปช่วงเวลาที่มันปลายฝนก็แล้วกันนะครับเนาะว่าอันนั้นไปทำรายการเริงรมย์วาไรตี้ดีกว่าเนาะนะครับ
ลื่นนะ คนละคนละอัน
จะได้แบบมีรายการเริงรมย์วาไรตี้ขยับขึ้นมาแหมนะครับ เอาละครับก็วันนี้มากับแม่บ้านสายเขียวนะครับ แต่ว่าเห็นคลิปแต่ว่าก็ครับ <laughs> นะครับรักหยอกคนเดียวเห็นแล้วครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยช่วงนี้ผมตีมองงานเยอะๆนะครับ ปกติแล้วจะต้องทำทุกวัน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 นะครับ แต่ช่วงนี้นี่ไม่ได้มีงานทำเลยก็เลยแบบจำเป็นจะต้องให้แม่บ้านลองทำดูปัดโทมันจะธรรมดานะครับเนาะเออเข้าถ่ายเนี่ยเจี๊ยจ่างเหมือนกันนะครับ บอกว่าเออเฮ้ยเด้ออุ้ยเด้อนะครับนางก็จัดการเอานางไม่ได้หมด กดไลค์กดไลค์ให้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการกดติดตามตัวแล้วก็กดอ่านไลค์ให้กับแม่บ้านสายเขียวของตัวเองนะครับเด้อนะครับอ่ะมาพร้อมแล้วครับ วันนี้เขาจะมาจัดอย่างตีบอครับเมนูชาบูสันคอหมูนะครับ แต่เพียงแต่ว่าวันนี้เขาจะใจผลิตภัณฑ์นะครับ ในการทำน้ำชาบูนะครับ ก็จะเป็นส่วนผสมคือน้ำชาบูเข้มข้นนะครับ เพื่อจะเอามาใส่ในน้ำต้มเดือดของเฮานะครับ
หรือห้องว่าน้ำดำ
อ่าหรือว่าน้ำดำที่เปิ้นกินกันนั่นเองนะครับเฮาจะลองดูครับ เปิ้นไม่ได้สนับสนุนเฮานะครับ เพราะว่า เฮาอยากลองชิมเนาะมีคนแนะนำว่ามันอร่อยนะครับ ลองมาทำดูนะครับกับ
มีขนอ
เป็นคะน้อนะครับ เป็นซุปก้อนที่เป็นกระทะร้อนนี่นะครับ หมูกระทะเนี่ยนะครับที่เอามาสามารถเอามาทำชาบูได้นะครับเราจะใส่สองอย่างนี่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็มีสัดส่วนอยู่ตรงนี้แหละครับ เพื่อนๆเพื่อนๆไปดูได้เลยอาบอกไปเลยกันแล้วกันเฮาใจ อ่ายี่ห้อ อะไรเนี่ย
เพียวฟู้ด
อ่าเฮาใจยี่ห้อเพียวฟู้ดนะครับ ก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยแหละอ่านะครับ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับวันนี้จะเป็นญี่ปุ่นครับ แล้วก็มี
จะได้ซอซื้อซอสงาบ่ได้
อ๋อซอสงาบะได้นะครับซอสตีเอาไปกินกับอ่าเป็นอ่าชาบูน่าจะอร่อยมากนะครับ
ชาบู
แล้วก็มีขนมเอาละครับ ก็เดี๋ยวเขาจะใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับหนึ่งก้อนพอละแล้วก็ใส่อันนี้ลงไป ประมาณ นี่ครับเขาจะใส่ไปครึ่งถุงครับ เพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยบ่ได้เนาะมันต้องหนึ่งถุงต่อน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ แต่ครับน้ำเขาใส่ได้แค่เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ามิลลิลิตรนะครับ คือเกิงเดียวเขาก็จะใส่กะเอาสักเกิงหนึ่งนะครับ อืม โอ้ท่านผู้ชมน้ำดำปีเลยครับ เหมือนไปกินที่ร้านเลยครับ อืมต้องกลนๆก่อนเอาคันอันอย่างก็ซุปก้อนเขาละลายนิดนึงนะครับ อืม หอมครับ หอมหอมหอมเหมือนใช่ใช่เออ
หอมเหมือนน้ำชาบูที่กินที่ร้านเลย
หอมหอมดีครับ อื
เดี๋ยวมันใส่
ม
สะเด็น
อ่ะเราเอาผักเติมลงไปเลยครับแม่บ้าน ก่อยๆเลยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะ ก็เขาเพิ่มความหวานครับด้วยหัวหอมนะครับคือหอมหัวใหญ่นั่นเองแล้วก็ใส่แครอทลงไปเพิ่มสีสันนะครับจริงๆแครอทก็อร่อยเนาะต้มไปแล้วก็อร่อยมันก็หวานตัวนะครับมันทำให้น้ำเขาหวานมากยิ่งขึ้น
ความหวาน มันหวานด้วย
นะครับ ก็เดี๋ยวซอย ผักป้อมต้นหอมมีก่อน
นี่กะ
อ่านะครับเอาผักป้อมต้นหอมใส่เลยนะครับใส่สักน้อยหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าน้ำมันเดือดแล้วเขาก็ใส่เต็มตีกันหน่อยหนึ่งอันนี้ใส่ให้มันหอมนะครับ โอ้ใครจะได้เป็นชาบูแต่นะครับห้ามซุกี้นะครับจะมาซุกี้ชาบูก็คือต้องจิจุมจิจุมนะครับซุกี้ก็คือเอาใส่ไปเลยเนาะแต่ถ้าชาบูนี่ต้องจิจุมจิจุมนะครับเพราะว่าใส่น้ำนักขนาดเลยนะครับถ้าต้มลงไปทั้งหมดนี่เรียบร้อยแล้วครับรสบะบะนะครับ อืม โอ้ยเหมาะครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำก่อนนี่นะครับชิมน้ำชาบูก่อน ว้าวท่านผู้ชมเห็นครับน้ำสีทองเลยครับออกดำๆเข้มๆหน่อยๆนะครับ อืมรสชาติสไตล์
อืม
ซอสโชยุอืม
หวานหวานหน่อย
นะครับซอสหอมมาก
อืมหอมแต่
เนาะ อื
กลมกล่อม
ม เหมือนไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นเลยครับเนาะชาบูญี่ปุ่นเลย โอ้กระนิ่มต้องได้ไปไหนอะครับ <laughs> สื่อไม้หยอกคนเดียวแปลงคนเดียวนี่ก็ครับง่ายกว่านะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับคืองบแม่บ้านไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทสำหรับเมนูทั้งหมดนี่ถามว่าได้กินหมดนี่เลยก็ไปใจครับพันหมูกระทะเหลือแต่ว่ามันซื้อนะครับ <laughs> หมูกระทะนี่ครับ นี่ แต่ว่าแม่บ้านก็เอาเนี้ยอันอย่างเหรอ
ต้มจืด
ต้มจืดไปแล้วนะครับวันนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับจากแต่ว่าวันซื้อแต่ว่าวันซื้อที่เขาฉลองหนึ่งร้อยซับหรือหนึ่งพัน subscribe กันนะครับ
มันหนักเต็มกระมัง
อืมอ่ะลืมโชว์ลืมโชว์นี่นะครับ วันนี้ทำ น้ำจิ้มแจ่วนะครับเป็นแจ่วพริกลาบเมืองบ้านเฮานะครับหอมหอมหอมเครื่องเทศขนาดนะครับ อืมสุดยอดครับก็บะมีอย่างนักครับเดี๋ยวเอาต้นหอมกับผักชีใส่กันหน่อย นี่
นี่มันเป็น
นะครับ โอ้นี่มันหอมปอมเปอร์อันนี้มันอย่างนี้ผักกระเปืนนี่
เอากระเปิ้ลเอาใส่ต้ม
เออเป็นอย่างครับกินไปเถอะครับมันรวมกันหมดอะเอาเอาผักชีใส่ให้หน่อยเอาผักผักป้อมใส่ให้หน่อย
นี่เอาแค่น้อยเอานั่งลง
นี่ครับนี่ผักป้อมผักป้อมนะครับ เอาใส่ในอันนี่ก็ แจวแจว <laughs> อืม นี่ครับ อืมกดเลยกดเลย ตรงนี้คึกคักเป็นพิเศษนะครับ ได้ หนึ่งพัน subscribe แล้วครับ
รู้สึกตื่นเต้น
อืมวางก่อนนี่ได้อันแปดเก้าร้อยง่อยง่อยนะครับ อะไรหามาได้มันจะถึงมาได้มันจะถึงนะครับเดี๋ยวนี้ถึงแล้วรู้สึกคึกคักครับ
มีพลังอะ
อืม มีพลังมีพลังขนาดแม่บ้านยังรักเนี่ยคลิปเลยครับ
เป็นแน่อย่างน้อยได้เปิดคนช่องอ่ะ
อันดังเราจะแยกวงนะครับท่านผู้ชม เออมีมีแฟนครับแม่บ้านใส่เขียวมาว่าขอให้แม่บ้านใส่เขียวห้องเพลงวะครับ เดี๋ยวอันผมต้องจำเป็นต้องไปลื้อฟื้นกีตาร์กันด้วยครับ ก่อนนี้ปอเล่นได้อยู่นะครับนอกแต่ก่อนตอนเฮียนอ่าเล่นได้อยู่นะครับ
สมัยเป็นบ่าวนี่เล่นได้นะแล้วประเดี๋ยวลืมหมดนะ
แต่ไม่ได้ลืมไปเห็นแล้วครับ
โอ้ยแย่แย่แย่
เดี๋ยวต้องไปลื้อฟื้นก่อนนะครับ เพราะแต่ก่อนผมเคยชอบนะครับใครเล่นกีตาร์นี่ผมไล่ตีวะนะครับ
นิสัยบดี เห็นเป็นเทแล้วมาได้
อืมว่าอันบาตีดีกีตาร์ซอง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 นะสาวแหวดตะลุ่มนะห้องเพลงเปิดหนังสือเพลงนะสมัยเขาเนาะเปิดหนังสือเพลงเนี่ยนั่งดีกีตาร์ซองซองซองโอ้เท่ขนาดผมอย่างมานี่ผมโอ้ผมมันเก็บแต่ลุบลับลุบลับลุบลับลับนะครับอืมแต่การนิสัยบดีนิดๆหน่อยๆเนาะบดีทำตามนะครับ
สมัยวัยรุ่นสมัยวัยรุ่น
มันเป็นสมัยวัยรุ่นเนาะ ถ้าเป็นเปื่อนดีซีมาจะหู้ครับ <laughs> ขนาดนักแล้วครับ อ่ะน้ำเดือนแล้วครับอืม
ลง
เขาจะร้องนี่นี่เขาต้องร้องนี่ก่อนก่อนจะมากินมูนี่เขาต้องร้องนี่ก่อน
จีนตัว จอนยามันนี่
อืมนี่ครับจีนสันคอครับโอ้จีนสันคอเป็นก้อนอุบงุบเลยครับเหมาะขนาดครับ ดืดดืดนี่
มีโถงอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ อืมนะครับ
หน่วยจานไปตั้งหน้าหน่อย
นี่ครับท่านผู้ชมมันจะมาเป็นแผ่นซับไลด์นะครับ <laughs> นะครับอันนี้มาพอได้อาจุ่มลงไปเลยครับ ขอแฮมตีนขอแฮมตีน
นี่นะชาบูมันต้องแกว่งไปแกว่งมา
อืมชาบูต้องแกว่งนะครับระวังระวังโดนเซียนนะครับ อืม
หนาไปหน่อย
ไปหน่อยเลย
เออ
นี่นี่ครับท่านผู้ชม อืมจะขึ้นไปบ้านซอยไว้เนอะก็กลัวอันเพื่อนๆไปเจอว่าอันนี้มันเป็นสันคอครับมันต้องซอยเดี๋ยวจะซอยเองนะครับ อืมโดโอ๊ะบ่ใจ นี่เห็นละ
เอานี่นี่เอาที่นี่กันหนาขนาด
อืม เอาละครับโอ้ ท่านผู้ชมอ่าจิ้นสันคอครับได้มันแข็งมาตัวครับไผ่ที่เคยกินต้องบอกเลยว่าอร่อยนะครับส่วนนี้จะอร่อยมากๆนะครับสันคอมันแข็งนะครับ เอาจีกับน้ำจิ้มแจ่วของเราเลยครับ อืม อุ้ย ว้าท่านผู้ชมมานี่เนาะมือจะสั่นหน่อยนะครับอย่าเข้าขนาดครับอืมนี่ครับ อืม
แดงอยู่แดงอยู่เลย
อืมหวานหวาน อืม บะหมี่กลิ่นหวานจะกินน้ำซุปหน่อยๆอืม อร่อยครับใช้ได้เลยแต่แนะนำว่า จะต้อง ซอยให้บางเห็นน้อยครับมันได้กินเร็วๆอืมอร่อยครับใช้ได้เลย
นี่อันนี้กันนะ
อืมนะน้ำจิ้มแหมย่างน้ำจิ้มแหมย่างนี่น้ำจิ้มพันท้ายนรสิงห์นะครับ อืม เออเหมาะขนาดครับท่านผู้ชม
ใหญ่ปุดปุด
อืม โคตรนุ่ม อืม ดี เยี่ยม สันคอครับแนะนำเลยครับ เขาอาจจะ
อืมมันแบบเหนียวนะ
เอาไปฟีดให้มันแข็งๆนิดๆเนาะแล้วเวลาเขามาซอยมันจะอร่อยหรือถ้า ที่ข้างเนี้ยอย่างผมก็ซอยให้มันเรียบร้อยไปเลยครับสุดยอด อ่ะลงมือกินได้ไหมบ้าง
เหมือนอันนี้
อืม นะครับผมก็จะซอยไปเรื่อยๆครับ
อันนี้นี่จะซุป ง่ายกว่านี่
นั่นคืออย่าง
เบคอน
อืม
อันนี้เหมือนชาบูของจริงเพราะบางมาก
นี่ครับอืม
นี่ไง
เอากินน้อยกว่านี้มันน้อยกว่า
หนาลงไปอ่ะ
มันซอยเงี้ย ใครสนใจนะครับลองทำตามนะครับจะชวนมากินกับบัตตันแล้วครับเพราะว่าเขากินให้แล้ว
กินคำไปหน่อย
อืมกินคำโดยวันนี้นะ
นี่นะแหละ
อืม
แต่จริงที่เขาไปกินก็เป็นเหมือนเหมือนหมูสไลด์น่ะ
จ้ะ
อืม
วันนี้อย่างที่บอกครับเรามาเฉลิมฉลอง หนึ่งพัน Subscribe ใน อี พี ที่สองนะครับ นั่นก็คือชาบูสันคอหมู นะครับและผองเพื่อนนะครับผองเพื่อนก็คือไอ้หมูที่มันกินเขากินบะเซี่ยงนั่นนะครับ
เออ เฮ็ดมันหน่อยสิ
อืม โอ้ผักก็เยอะครับวันนี้มีเห็ดโคนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีผักกาดขาว
เอาปิ้งเหรอ
อืมกะหล่ำกะหล่ำเอ้ยผักกาดขาวไปกะหล่ำ เอาเห็ดญี่ปุ่นปิ้งดีกว่า
ระวังมือโดนนะร้อนร้อน
นี่ครับท่านผู้ชมซอยแล้วจะได้ประมาณนี้เลยครับ แดงระเรื่อนะครับหนุ่มๆครับกินหนุ่มๆ อืม นะครับ โอ้โกโง่นี่ฮะอย่า <laughs> โกโง่นี่ฮะอย่าซุกแล้วครับนะ กินไปเรื่อยๆครับแม่บ้านว่ากินเตอะอยู่อะ ข้ารอวะครับแม่บ้านจะกินกับเบคอนนั่นนะคะวันนี้นะ เดี๋ยวจีนสันคอก่อนเดี๋ยวถ้ามันซุกก็ค่อยว่ากันก็ได้ครับอื้อหือ หวะหวะ อื้อหือฮ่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 อ อืม ความฮ้อนความฮ้อน อืม
เฮ็ดมีเสียงเฮ็ดมีเสียง
วันนี้เขาได้กินหมูกระทะนะครับนี่เขาปิ้งแบบไหนคือมันหอม ปิ้งเฮดโค้ชญี่ปุ่นนี่อร่อยครับแนะนำ อืมนี่ครับผู้ชม มันแข็งครับมันแข็งนี่อร่อยเหมือนอัน อย่างก็เสือร้องไห้เลยนะครับ แต่เจียวน้ำพริกลาบก็เผ็ดเผ็ดสะใจดีทุก พี่หนันเกิ้งก็ยังคงสไตล์เดิมนะครับกินกับผักสด ชอบ อืม เอ้ผักกาดกวางตุ้งนะครับผักกาดกวางตุ้ง
หวานหวาน
นี่ครับเบคอนครับนะเหลือครับมันมันเด้งๆเลยครับ อืมจีกับน้ำจิ้ม แจ่วลาบเมือง รสชาติมันจะออกส้มๆนะครับแจ่วลาบเมืองเขาต้องทำแบบส้มๆเนาะไม่ใช่แจ่วเพี้ยนะครับ ลักษณะก็คล้ายๆครับแจ่วส้มเนาะ
<laughs> แล้วใจ
ชาบูญี่ปุ่นมันต้องปะข้าวนึ่งบ้านเฮาเลยครับ นี่
มันตึมอิ่มด่ะ
อืมมันอิ่มครับ อืมอร่อย พริกแก้วพริกลาบนี่มันก็เหมือนน้ำพริกเนาะ อร่อยครับ สันคอสันคอดอก สีใสเลยครับสวยชมพูงามนะครับ เดี๋ยวเปิดเปิดดูกัน งามขนาดไหนนะครับจีนนะครับวันนี้นะ ดอกโอ้ชมพูหม้อครับท่านผู้ชม จัดว่าสดมากครับบอก
โอ้ สุกหน่อยค่ะ
กินดิบยังกินเนาะ แต่ผมว่าเนี่ยครับข้าวนึ่งกับน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยเหมาะโอ้ อืม ก็พักเนาะ ฉลอง หนึ่งพัน subscribe นะเพื่อนๆนะ ขอบคุณนะครับ
หลาย อี พี ขนาด
สี่ อี พี นะครับ จัดให้เลย ขอบคุณ หนึ่งพัน subscribe คนที่เบิ่นได้แสนได้ล้านพันพันได้แสนได้ล้าน subscribe เบิ่นเทว่า โอ้โห ไอ้นี่ มึงพันหนึ่งมึงจัดตั้งสี่นะ เดี๋ยวถ้าหมื่นมึงจะจัดยังไงเนาะอ่านะครับ รอติดตามแล้วครับหมื่น subscribe จะเอาอย่างมาให้ท่านผู้ชมได้กินกันครับ ผักกาดขาว โอ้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 
จิ้มเนี่ยนะ
ฮะ
น้ำสลิด
<coughs> สีเอาจุ่มไปเลิกแล้วไปครับ ลองแกว่งหัวครับ
โอ้นึกว่าหมดติดแล้ว
ยัง เนี่ยท่านผู้ชมแกว่งก็ได้อยู่นะครับมาต่อโอ้ยมันถึงสีสวยแต๊ะๆเลยนะครับ งามงามมาเหรอ
เออนี่เล่นได้กัน อ๋อกำลังทักไป
อืม ช่ำๆระเรือ ใครให้เฮ้อแม่บ้านสายเขียวทำอาหารก็ request มาเลยนะครับ เมนูอย่างกระบอกมาเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้แม่บ้านสายเขียวทำเองทำทำเองได้ครับไม่ต้องรอให้ผมมาทายให้ละนะครับ สามารถทำเองได้เลยนะครับ ก็ request มาได้เลยเนาะว่าอยากได้อยากให้แม่บ้านทำเมนูอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าใส่เลยนะครับ นี่ ใส่หมดเลย อร่อยมาก ชาบู หมูสันคอนะครับ ซอยกันสดๆเห็นๆเลยครับว่าเขาบ่ได้มักครับเอามาทดสอบว่าสันคอหมูมันเปื่อยจริงหรือเปล่านะครับ จีนสันคอนะครับ
ชุ่มฉ่ำ
อร่อยมาก รับรองเลยครับ <coughs> ไม่ต้องมักก็ได้ถ้าจีนส่วนนี้นะครับ อร่อยจริงๆ แต่ <laughs> ต้องได้สันคอแต้ๆนะครับไม่ใช่ว่าเอออันนี้สันคอแต่ไปปาดผู้ไปจิ้นขานี่เหนียวนึกๆเลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นจิ้นหมูก็ตามนะครับ ก็ยังมีความเหนียวอยู่นะครับ กี่สันคอนี่จะได้ไหมบ้าน
ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาท โอ้เกินกิโลปลายพวกนั้นนะเจ็ดขีดพวกนั้นเนาะ ที่ถามนี่จะยังครับ จะเสี่ยงนะครับ <laughs> รอบหน้าจะได้บอกได้ว่า เปลี่ยนเป็นกิโลครับ มาเขามากินเห็ดครับ นี่ เห็ดโคนญี่ปุ่นนะครับ
ออรินจิ
นี่นะครับ กินแบบ เพียวๆ ไม่ต้องจิ้ม ปิ้งนี่เกลือกับไม่ได้ออยนะครับ ถ้าเป็นเห็ด เห็ดลมเห็ดดินบ้านเฮานี่เขาจะออยเนาะออยเกลือมันหม้อนะนี่ต้องออยเกลือครับ ลองชิมดู แต่มันมีความหวานในตัวครับ วันนี้วูวามนะครับ กินเห็ดนะครับ ห้ามวูวาม เพราะข้างในนี่ฝังไปด้วย โมเลกุลความร้อนแรงนะครับ อาจทำให้เพดานและลิ้นเกิดฝ้าได้นะครับ
หอม
หอมแล้วก็หวานจริงๆครับ
นี่ซุปเปอร์นี่
เห็ด ออรินจิ ไม่เนาะ หรือเห็ดโคนญี่ปุ่น บ้านเฮา เห็ดโคนคอยหลอก
เฮ้ยบาดใจ
ลำใจกะ
ว่าไปเลย
อืม อร่อย ตะกี้มาได้บรรสุภาพนะครับ เป็นสายพันธุ์เห็ดโคนบ้านเฮาจริงๆนะครับ เป็นห้องจะอ่านจริงๆเนาะ แล้วก็จะมีเห็ดโคนแดง เห็ดโคนขาวนี่นะครับ เห็ดโคนดำ
แล้วก็
ขอเห็ดเฟียง <laughs> เห็ดเฟืองครับ เห็ดเฟือง
เอาเอาวุ้นเส้นมากับกินแหละ
ถามว่าญี่ปุ่นมีวุ้นเส้นไง
มันใส่เส้นเหมือนคล้ายๆราเมงอะนะ
เดี๋ยวเราไปถามป้าก่อน <coughs> วันนี้ป้าลูกญี่ปุ่นมา <coughs> ว่าอันเปิ่นเนี่ยชาบูได้ไปกินกับวุ้นเส้นก่อนเนาะ
บ้านเฮามีอ่ะ
กินเยอะไหมบ้างเห็นเหรอ
ที่เนี่ยขมอ่ะมันไหม้กะ
กินจ้างนะกินจ้างก็เฮ็ดลมมากับโคมอะ
<laughs> หมักขนมพริกขี้ลม
เดี๋ยวเฮ็ดญี่ปุ่นเข้าไปหากูไปโคมด้วย
มันว่าต้ม หวานอ่ะ
อ่ะเอาเสียงเสียงครับ <coughs> จะได้ปิดคงปิดคลิปกันครับเหลือแค่น้อยเดียวจุ่มเลยบอ
โอ้
มันจะไปชู
ยังตกนั่น
ถึงแล้ว <coughs> หนึ่งร้อยบาท สันคอหมู
เสียงได้
มันอร่อยครับถ้ามันอร่อยมันถึงเคิร์นครับ เคิร์นนี่มีอยู่สองอย่างครับอย่างแรกก็คือ กินแล้วมันกัด กินแล้วมันเสี่ยง แต่เคิร์นมีแหมอย่างก็คือมันบัดล้ำครับ แต่นี่มันเสี่ยงแสดงว่ามันล้ำครับ แล้วก็ยังบกัด
ไม่ร้อนเหรอ
มันหูซึกแล้ว กัดตอกนี่เด้อเปลี่ยนอิริยาบถ <coughs> แม่บ้านกัดตอกครับเปลี่ยนอิริยาบถครับ
อยู่ดังงอดงอดแต่
อืม เนื้อหูหมูนะครับ
เหมือนตรงไหน โอ้ยอย่ามาเป็นก้อนไงนี่
<coughs> สงสัยมันได้ซอย
ตัวลืมซอยกะ ฮะ
ซอยแล้วมันเปิด <coughs> มาเอาละครับก็ <coughs> เขาจะลาเปื่อนๆไปเลยนะครับกับการกินคำนี้ครับแล้วก็เหลืออยู่ในหม้อแห่งประมาณ สี่ห้า กรัมครับเดี๋ยวจะกินขึ้นเสี่ยงเพราะตอนนี้ยังไม่อิ่มครับ ก็จะเอาขึ้นเสี่ยงเลยแล้วก็เบคงเบคอนที่เหลืออยู่ก็จะเอาใส่เข้าไปนะครับกินไปเรื่อยๆครับก็วันนี้เฮาก็นะครับปีนันเกิมกับแม่บ้านสายเขียวนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับที่ช่วยกันกด Subscribe นะครับคือรายการอยู่ดีกินหวานนะครับในช่องเฮือนมงคล Channel นะครับได้ หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนัก
อุ้ย
ๆนะครับและก็อยู่ดีกินหวานกันทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับ หนึ่งพัน Subscribe ครับลาไปก่อนครับเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับเนอะสวัสดีครับบ๊ายบาย อร่อยอร่อย